สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉัน วิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมเชิงปฏิบัติการระบบบริหารจัดการแผนพัฒนาจังหวัด สนับสนุนการดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดครอบคลุมทุกมิติการพัฒนา แผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัด และการจัดทำคำของงบประมาณจากแหล่งงบประมาณอื่น จังหวัดจึงได้พัฒนาระบบบริหารจัดการแผนพัฒนาจังหวัดแพลน 101 ให้เป็นระบบฐานข้อมูลกลางให้กับส่วนราชการ หน่วยงานได้ใช้งานและเป็นการอำนวยความสะดวก ลดขั้นตอนในการทำงานและสามารถตรวจสอบได้ และเพื่อให้การใช้งานระบบบริหารจัดการแผนพัฒนาจังหวัดแพลน 101 เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ต่อการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด นายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวอีกว่า จังหวัดร้อยเอ็ดมีแผนพัฒนาหลักจำนวน 5 ด้าน และแผนพัฒนาอื่น ๆ ที่จะต้องมีการดำเนินการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอาทิ การพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัด การพัฒนากำลังคน ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดมีความพร้อมของคนที่จะพัฒนาเป็นอันดับที่ 1 ของภาคอีสาน มีสถานศึกษา มีหน่วยงานของรัฐ ที่มีความพร้อมที่มีศักยภาพที่สูงมาก การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา การพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่มีความสำคัญมากในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด การรักษาอนุรักษ์พันธุกรรมพืช การเสริมสร้างบริหารจัดการความมั่นคงภายใน และการเสริมสร้างการบริหารจัดการภาครัฐที่ดี ดังนั้นระบบบริหารจัดการแผนพัฒนาจังหวัดแพลน 101 เป็นระบบรองรับการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีสมรรถนะสูง ในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด การจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ ระบบบริหารจัดการแผนพัฒนาจังหวัด ครั้งนี้เป็นรุ่นที่ 2 กำหนดอบรมในวันที่ 3 พฤษภาคม 2567 มีกำหนดระยะเวลา 1 วัน มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 100 คน ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมเตรียมความพร้อม รับการจัดสรรงบประมาณ เพื่อดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยทางถนน วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.นายจุศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาการขอรับจัดสรรเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ 1/2567 ณ ห้องประชุมพระเวสสันดรชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีคณะอนุกรรมการส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมเพื่อรับทราบแนวทางและหลักเกณฑ์การจัดสรรเงินกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสำหรับดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนสนับสนุนและส่งเสริมด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนนโดยนำเงินที่ได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถทะเบียนรถสวยเข้ากองทุนเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุนข้างต้นสำหรับปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 กองทุนได้อนุมัติจัดสรรงบประมาณให้แก่จังหวัดจำนวน 3,750,000 บาทเพื่อดำเนินโครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในพื้นที่เพื่อให้การดำเนินโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลในการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนอย่างเป็นรูปธรรมคณะกรรมการจึงได้ร่วมกันประชุมในครั้งนี้โดยได้กำหนดระยะเวลาให้ส่วนราชการหน่วยงานที่ประสงค์จะยื่นคำขอรับการสนับสนุนงบประมาณจะต้องยื่นคำขอณสำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ดภายในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 และโครงการแผนงานที่จะดำเนินการจะต้องมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายเพื่อเป็นการป้องกันและลดอุบัติเหตุในการใช้รถใช้ถนนซึ่งสามารถปฏิบัติบรรลุผลได้จริงลดอัตราการเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์ได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งนี้จังหวัดร้อยเอ็ดจะได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานกลั่นกรองและติดตามโครงการด้านความปลอดภัยทางถนนในระดับจังหวัดเพื่อพิจารณาความเหมาะสมของโครงการที่ส่วนราชการหน่วยงานยื่นคำขอและพิจารณาจัดสรรงบประมาณดำเนินการให้ต่อไปต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดครั้งที่ 3 ประจำปี 2567 วันนี้เมื่อเวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมเสมาสามัคคีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดนายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดหรือกสจ.ครั้งที่ 3/2567 โดยมีนายคันชิตวรรณชาศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิและกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยที่ประชุมกสจ.มีเรื่องเสนอเพื่อทราบต่อคณะกรรมการได้แก่สรุปผลการคัดเลือกนักเรียนทุนโครงการทุนการศึกษาพระราชทานรุ่นที่ 16 ปี 2567 ภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือมทส และการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสามเณรตามโครงการทุนการศึกษาเฉลิมราชกุมารี ระยะที่ 2 รุ่นที่ 8 ปีการศึกษา 2567 นอกจากนี้คณะกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาให้ความเห็นชอบ การขอยกเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 2 แห่งได้แก่ โรงเรียนบ้านโนนข่าอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด และโรงเรียนบ้านหนองผือน้อย สันติราษฎร์บำรุงอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากมีนักเรียนน้อยและขาดข้าราชการครูในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และขอความเห็นชอบจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัว เพื่อให้เกิดความถูกต้องและเป็นไปตามระเบียบข้อบังคับต่อไป ปิดท้ายข่าววันนี้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดวันเลือกและวันรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศกำหนดวันเลือกและวันรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา ตามที่ได้มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2567 ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษา และมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2567 นั้น วันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดวันเลือกและวันรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภา ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอดังต่อไปนี้ กำหนดวันรับสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2567 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 ระหว่างเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ สถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งระดับอำเภอกำหนดไม่เว้นวันหยุดราชการ กำหนดวันเลือกสมาชิกวุฒิสภาดังนี้ วันเลือกระดับอำเภอวันที่ 9 มิถุนายน 2567 วันเลือกระดับจังหวัดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 วันเลือกระดับประเทศวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้ส่งประกาศดังกล่าวให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาโดยเร็วต่อไป สำหรับผู้ที่ประสงค์สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา จะสมัครได้เพียงกลุ่มเดียวอำเภอเดียวจะถอนการสมัครไม่ได้โดยสามารถติดต่อขอรับใบสมัครสว2พร้อมแบบข้อมูลแนะนำตัวสว3และแบบหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือทำงานในกลุ่มที่สมัครสว4ด้วยตนเองได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอทุกแห่งและสำนักทะเบียนท้องถิ่นสำหรับกรุงเทพมหานคร ทุกเสียงคือพลังเลือกตั้งสุจริตใช้สิทธิโปร่งใส สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกตั้งได้ที่สายด่วน 1444 ทุกคำถามมีคำตอบ ทุกคำตอบเราติดตามด้วยความใส่ใจ ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ดเรื่อง Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 7 วิธีใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัย 1. ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Play Store เป็นต้น และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด 2. ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือ เช่น Jailbreak Root เป็นต้น 3. ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน 4. ไม่คลิกลิงก์จาก SMS 5. ทำรายการธุรกรรมด้วยตนเอง ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนที่ไม่น่าไว้ใจ ให้ช่วยทำรายการให้ และดูแลให้คำแนะนำผู้สูงอายุในบ้าน ให้สามารถใช้โมบายแบงกิ้งได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย 6. ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมการเงิน 7. ตั้งรหัสผ่านเดายากและเปลี่ยนเป็นระยะ เช่น 3 เดือนเป็นต้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย โทร 1213 ด้วยความปรารถนาดีจากนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนชาวร้อยเอ็ด เรื่อง 5 วิธีเลือกใช้ถังก๊าซหุงต้มปลอดภัย การใช้ถังก๊าซหุงต้มที่มีสภาพไม่ปลอดภัย เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้บ้านเรือน การเลือกใช้ถังก๊าซหุงต้มที่ได้มาตรฐานความปลอดภัย จะช่วยป้องกันเพลิงไหม้จากก๊าซรั่วไหลได้ 5 วิธีเลือกใช้ถังก๊าซหุงต้มปลอดภัย 1. ถังก๊าซต้องมีเครื่องหมายรับรองตามมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือมอก. 2. ระบุวันผลิตและวันหมดอายุที่ชัดเจน 3. บอกแหล่งน้ำหนักถังและน้ำหนักบรรจุก๊าซชัดเจน 4. วาล์วของถังมีซีลปิดผนึกอยู่เรียบร้อย เพื่อป้องกันการรั่วไหลของก๊าซ 5. ถังก๊าซต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอย บุบบวม ไม่ขึ้นสนิม ท่านสามารถติดตามสาระความรู้สุขภาพเพิ่มเติมได้ที่ โทรสายด่วนนิรภัย 1784 ด้วยความปรารถนาดีจาก นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด